ครับ สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้สอนเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python นะครับ ในการแปลภาษานะครับ เขียนโปรแกรมแปลภาษาจาก Google Translate นะครับ วันนี้ก็จะมาอัพเวลนะครับ อีกหนึ่งอันก็คือ Text to Speech นะครับ ก็คือเราจะให้อ่าเราจะพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ แล้วก็ให้มันออกเสียงนะครับ ก็คือตามหัวข้อเลยฮะ Text to Speech นะครับ อันดับแรกนะครับ คุณจะต้องทำการติดตั้งนะครับ pyttsx สาม นะครับ pyttsx สาม ก่อนนะครับ ให้ติดตั้งทั้งสองตัวเลยนะครับนะถึงแม้ว่าของใครนะฮะพอติดตั้งแล้ว แม้แต่ว่าติดตั้ง install ตัวเนี้ย pyttsx สาม เข้าไปแล้วไม่ error นะครับ ก็ตามก็ให้ติดตั้ง install py นะครับ pip win สามสิบสอง ด้วยนะครับ เพื่อให้มันสามารถที่จะออกเสียงได้หรือให้มันครบสมบูรณ์แบบในตัวของโมดูลที่เราเรียกเข้ามานะครับ เมื่อติดตั้งทั้งสองตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเขียนโค้ดโปรแกรมกันเลยนะครับ โปรแกรมมีทั้งหมดแค่สี่บรรทัดนะครับ สี่บรรทัดจริงๆนะฮะ แล้วก็ import เข้ามานะครับ py t r s x ตัวนี้นะครับ จากนั้นประกาศตัวแปรหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปั๊บ dot say เลยนะฮะคือให้มันพูดออกมาเลยนะต้องการพูดว่าอะไรนะครับปุ๊บนะแล้วก็สั่งรันเลยครับทีนี้ครับสี่บรรทัดเองนะลองรันดูนะครับ
Hello, my name is Pongsathorn.
อ่านะครับ Hello my name is Pungsathorn นะครับมันก็ออกเสียงออกมาให้ครั้งหนึ่งนะฮะลองทดสอบรันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Hello, my name is Pongsathorn.
อ่านะครับถ้าเราพิมพ์เป็นภาษาไทยดูนะครับสวัสดีชาวโลกนะครับดูซิว่าเขาจะอ่านได้ไหมฮะอ่านไม่ได้นะครับอ่านภาษาไทยไม่ได้นะครับอ่านภาษาอังกฤษแค่อย่างเดียวนะครับ ลองดูนะครับทีนึง
Hello.
นะฮะ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวลองเอานะครับโค้ดสี่บรรทัดเนี่ยไปรวมกับโค้ดแปลภาษาโค้ดแปลภาษาดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวข้างหน้าผมจะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะโดยการเอาออกเสียงกับโปรแกรมแปลภาษามารวมกัน ก็จะได้เป็นหนึ่งโปรแกรม เมื่อเราพิมพ์แปลคำศัพท์ปุ๊บก็ให้ออกเสียงมาด้วยเลย โดยที่เราไม่ต้องไปอ่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหากผิดพลาดประการใดอะไรอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ